ไข่หน่วยหนึ่งจ้ะพี่น้องคะ กับเปลือกไข่ทุกๆ มื้อที่เฮากินเนาะค่ะ เก็บสะสมไว้จ้า แล้วก็เอามา สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า นี่คือแปลงผักคะน้าจ้ะพี่น้องคะ ที่น้องพิมพ์สิทำการตัดออกทั้งหมดเลยเนาะจ้า แล้วก็หาผักชนิดอื่นมาปลูกต่อจ้ะพี่น้องคะ คิดว่านะคะ เขาก็คือสิแก่เต็มที่เบิดอายุแล้วเนาะจ้ะพี่น้องคะ เพราะว่าเห็นดอกของเขาออกแล้วจ้า บางส่วนนะคะ น้องพิมมี่ก็เอาไปเฮ็ดแบบแช่แข็งไว้ถ้ากินหลายๆ เดือนเนาะจ้ะพี่น้องคะ สำหรับผักคะน้าก็ถือว่าปลูกได้กินอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ปีนี้เนาะจ้า มื้อนี้ก็เลยสิพาโละเนาะค่ะ โละแปลงออกทั้งเบิดเลย แล้วก็เฮ็ดแปลงผัก เฮ็ดอันใหม่ขึ้นจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็นำผักชนิดอื่นมาปลูกเนาะจ้า บรรยากาศรอบข้างจ้ะพี่น้องคะ ก็สิมีนะคะ ฟาร์มวัวอยู่ทางหน้าเนาะจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็เป็นเสียงไก่งวงจ้ะ เป็นเสียงไก่งวง เป็นเสียงนกป่าจ้ะพี่น้องคะ ข้างทางซ้ายมือนี่ก็สิเป็นเพื่อนบ้านจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็มีต้นลูกพีช ต้นแอปเปิลที่น้องพิมพ์ปลูกไว้เนาะจ้ะพี่น้อง ตื่นมาเข้าสวนผักตั้งแต่ 6 โมงเช้าค่ะ ก็ได้ยินเสียงไก่งวงนะคะ ฮ้องอยู่ฝั่งทางฟาร์มจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็ฝั่งอีกทางนี้ก็สิเป็นต้นผลไม้ ต้นแอปเปิลที่ปลูกไว้จ้ะพี่น้องคะ กอไผ่ก็ปลูกไว้มุมนั้นเนาะจ้ะ นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าเข้าสวนผักจ้ะพี่น้องคะ จะแม่นสดชื่นดีหลายจ้า บ่ฮ้อนบ่อ้าวนำจ้าพี่น้อง มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจเนาะจ้ะพี่น้องคะ ปลูกผักกินเองค่ะ เบิ่งความเติบโตของเขาแต่ละมื้อแต่ละวันมาเนาะจ้า น้องพิมพ์ก็มักหลายจ้ะพี่น้องคะ เฮ็ดสวนผักใช้ชีวิตบ้านๆแบบนี้เนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งผักกวางตุ้งจ้า น้องพิมพ์สิทำการตัดให้หมู่เนาะจ้า พี่คนไทยเนาะจ้า ที่พิมพ์รู้จักเนาะค่ะ เอาแบ่งกันไปกินจ้า มีแต่กองามๆจ้ะพี่น้อง มีแต่ยอดอวบๆงามๆจ้ะพี่น้องคะ เดี๋ยวน้องพิมพ์สิทำการโละแปลงผักเนาะค่ะ สองแปลงนี้จ้ะพี่น้องคะ แล้วก็หาแนวอื่นมาปลูกใหม่จ้า เพราะว่าพิมพ์มีเวลาแค่ประมาณ 3 เดือนกว่าๆเนาะจ้ะพี่น้องคะ หน้าหนาวกะ เดี๋ยวหน้าร้อนสิเบิดนะคะ หน้าหนาวก็สิเข้ามา ก็สิปลูกหยังบ่ได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง บ่แม่นเรื่องยากดอกเนาะจ้า เฮ็ดสวนผัก น้องพิมพ์เติบโตมากับการเฮ็ดสวนผักจ้ะพี่น้องคะ แต่น้อยๆก็จำได้ว่าตื่นเช้ามาเนาะค่ะ แม่ให้ไปหดน้ำผักจ้ะพี่น้องคะ ดังนั้นแล้วนะคะ พิมพ์ก็คิดว่าการเฮ็ดสวนผักมันก็บ่ได้ยากจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็เฮามักนำเนาะจ้ะ แปลงผักแปลงนี้พี่น้องจ๋ายังต้องใช้รั้วกั้นอยู่เนาะจ้า เนื่องจากว่านะคะ กวางจ้า กวางก็ยังหลายอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีรั้วกั้นนี่นะคะ กวางเขาสิเข้ามากินผักเฮาเบิดเลยจ้า ดังนั้นแล้วนะคะ แต่ละสวนผักก็ต้องมีรั้วกั้นไว้จ้า หญ้าหลายหลายพี่น้อง พิมเคลียร์เอาแต่หญ้าออกก่อนจ้า แล้วค่อยยกแปลงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องขา ยกแปลงผักไว้ซะก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวน้องพิมพ์สิไปเบิ่งเมล็ดผักว่าสิปลูกผักอิหยังลงสองแปลงนี้จ้ะพี่น้อง ติดตามรับชมนำกันเด้อจ้า นี่คือสิ่งที่พิมพ์เก็บได้ในมื้อนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพิมพ์กะสิเอาไปแบ่งให้พี่คนไทยเนาะจ้ะ แล้วก็เก็บบางส่วนไว้ให้เจ้าของกินนำจ้ะพี่น้องค่ะ เอื้อยอ้ายหลายผู้หลายคนถามกันเข้ามาเนาะจ้ะว่าน้องพิมพ์เป็นหยังคือบ่ปลูกขายเนาะค่ะ คำตอบนั่นก็คือเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ นี่คือถือว่านะคะ ยังบ่แม่นฟาร์มใหญ่พอที่สิขายได้จ้ะพี่น้องค่ะ ในกรณีผู้ที่เพิ่นมีฟาร์มใหญ่ๆ มีสวนใหญ่กว่านี้จ้ะพี่น้องค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบครบรูปแบบเนาะจ้ะ แล้วก็เก็บขายได้ทุกมื้อจ้ะพี่น้อง แต่สำหรับในส่วนนี้นะคะ น้องพิมพ์นะคะบ่ได้ปลูกขายจ้ะ ปลูกไว้ถ้ากินเจ้าของ แล้วก็แบ่งปันเพื่อนบ้านนำเนาะจ้ะ แบ่งปันพี่คนไทยที่พิมพ์รู้จักจ้ะพี่น้องค่ะ ก็เลยบ่คิดว่าพอสิเอาไปขายได้เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเอื้อยอ้ายคนใดสนใจเนาะค่ะ ก็แวะมาเก็บมาเยี่ยมมายามกันได้เด้อจ้า ไข่หน่วยหนึ่งจ้ะพี่น้องค่ะ กับเปลือกไข่ทุกๆมื้อที่เฮากินเนาะค่ะ เก็บสะสมไว้จ้า แล้วก็เอามา ขยำขยำจ้ะพี่น้องคะ เอาไปใส่นะคะ ต้นกะเพราหรือว่าต้นใบผักอีตู่ใบแมงลักจ้ะพี่น้องคะ งามคือหยังจ้า แตกใบดีจ้ะพี่น้องคะ คันไผบ่เคยเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เปลือกไข่จ้า กับไข่หน่วยหนึ่ง ผสมกันกับน้ำจ้ะพี่น้องคะ เอาไปใส่ต้นกะเพรากับต้นใบแมงลักจ้ะพี่น้อง ออกแตกใบงามๆจ้า นี่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้องคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะค่ะ ตอนนี้นะคะกะเพราของน้องพิมพ์เริ่มแตกใบออกหลายแล้วจ้ะพี่น้องคะ จากกะเพราแดงกะเพราขาวเนาะจ้ะ ตอกไข่หน่วยหนึ่งใส่จ้ะพี่น้องคะ ได้ผลดีปานหยังจ้ะ เนี่ยค่ะ ใบของเขานะจ้ะกำลังแตกออกจ้ะ เอาลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง บางเทื่อชีวิตคนเฮาก็บ่ต้องการอิหยังมากมายเนาะจ้ะพี่น้องคะ ขอแต่ธรรมชาติสวนผัก ชีวิตธรรมดาชีวิตแบบบ้านๆจ้ะพี่น้องคะ อยู่จั่งใดก็อยู่ได้เนาะจ้า ขอบพระคุณเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจ ติดตามรับชมชีวิตของน้องพิมมี่ศรีอีสานจ้า ขอให้เอื้อยอ้ายทุกท่านนะคะ อยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันสุผู้สุคนเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ไปโดนๆนำเด้อค่ะ เอาไว้พ้อกันโอกาสหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ต้นบวบฝรั่งจ้ะพี่น้องคะ กำลังงามเลยจ้า อันนี้คือบรอกโคลีจ้ะพี่น้องคะ ต้นบรอกโคลีที่น้องพิมพ์นะคะทำการเพาะจากเมล็ดเลยจ้า ต้นใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่จ้ะพี่น้องคะ แปลงยาวๆไปเลยจ้า